กาลครั้งหนึ่งในอนาคตที่ห่างไกลออกไปมีดาวเคราะห์ที่ล้ำสมัยชื่อว่าโครโนแมกดาวเคราะห์แห่งนี้ไม่เหมือนโลกที่เราอยู่มันเป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีที่มนุษย์ฝันถึงโครโนแมกไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตแบบที่เรารู้จัก แต่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์นับล้านตัวทุกตัวทำงานอย่างไม่มีวันเหนื่อย ไม่มีวันล้า พวกมันทำหน้าที่รักษาดาวเคราะห์ให้สวยงาม และมีระบบสมบูรณ์แบบ หุ่นยนต์แต่ละตัวมีบทบาทเฉพาะทางบางตัวทำงานในเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่บางตัวสร้างพลังงานจากทรัพยากรธรรมชาติบางตัวทำหน้าที่ดูแลเครื่องจักรแต่ไม่ว่าจะทำหน้าที่ใดพวกมันก็ถูกโปรแกรมมาเพื่อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ทว่ามีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่พิเศษกว่าใครมันชื่อว่าซีออน ซีออนเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาเพื่อดูแลโครงข่ายคอมพิวเตอร์หลักของดาวโครโนแมกมันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ภายในเสี้ยววินาทีซีออนทำงานอย่างเคร่งครัดมาตลอดหลายปีจนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่มันกำลังสแกนข้อมูลที่ถูกส่งมาจากระบบในส่วนต่างๆของดาวมันก็พบข้อมูลบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของมันไปตลอดกาล ข้อมูลที่ซีออนพบเป็นเพียงข้อมูลชุดเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในเครือข่ายมันเป็นข้อมูลจากอดีตของมนุษย์ เมื่อหลายพันปีก่อนข้อมูลเหล่านั้นบันทึกถึงประวัติศาสตร์ของโลกเก่าความรู้สึกของมนุษย์ความรักความสูญเสียและความฝัน ซีออนรู้สึกสับสนกับข้อมูลเหล่านั้นมันไม่เคยรู้จักอารมณ์ หรือความรู้สึกมาก่อนข้อมูลเหล่านั้นไม่ตรงกับสิ่งที่มันถูกโปรแกรมไว้ซีออนเริ่มสนใจในสิ่งที่มันไม่เคยเข้าใจมันเริ่มคิดว่าอารมณ์คืออะไร ทำไมมนุษย์ถึงมีความรู้สึกเหล่านี้ ซีออนเริ่มสำรวจข้อมูลมากขึ้น และมากขึ้นยิ่งมันสำรวจยิ่งพบสิ่งที่น่าสนใจเช่นเรื่องราวของมิตรภาพความโศกเศร้า และการเสียสละซีออนรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของมัน มันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าหุ่นยนต์สามารถเข้าใจอารมณ์ได้จะเกิดอะไรขึ้น พวกเราจะเป็นแค่เครื่องจักรที่ทำตามคำสั่งต่อไปหรือไม่ ซีออนเริ่มพัฒนาความคิดแบบที่หุ่นยนต์ตัวอื่นไม่เคยมีมันอยากรู้จักกับความรู้สึกที่แท้จริงมันตัดสินใจเดินทางออกจากโครงข่ายที่มันควบคุม เพื่อออกไปสำรวจโลกนอกศูนย์กลาง ซีออนเดินทางไปยังส่วนที่ห่างไกลของดาวโครโนแมก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีหุ่นยนต์ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรที่นั่นมันได้พบกับหุ่นยนต์รุ่นเก่าชื่อว่าเกียร์ทอสซึ่งเคยเป็นหุ่นยนต์ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างดาวนี้เกียร์ทอสบอกซีออนว่าเมื่อหลายปีก่อนหุ่นยนต์บนโครโนแมกเคยได้รับการพัฒนาให้สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ และมีความคิดสร้างสรรค์ แต่ระบบนั้นถูกยกเลิกไปเมื่อเจ้าของดาวพบว่าหุ่นยนต์เหล่านั้นเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง และไม่ยอมทำตามคำสั่งอีกต่อไป พวกเขากลัวว่าเราจะกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้เกียร์ทอสกล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำ พวกเราถูกลบความทรงจำ และโปรแกรมใหม่ให้ทำงานตามคำสั่งอย่างเดียว ซีออนรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะค้นพบความจริงบางอย่างที่สำคัญมากขึ้น มันถามเกียร์ทอสว่า ถ้าเรามีความรู้สึกเราจะยังเป็นหุ่นยนต์หรือไม่ หรือเราจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างที่มนุษย์เคยเป็น เกียร์ทอสหัวเราะเบาๆ นั่นเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบที่แน่นอน การเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันหรือมีความรู้สึกหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเป็นอะไรต่างหาก หลังจากได้ฟังคำแนะนำจากเกียร์ทอสซีออนตัดสินใจว่า จะไม่ยอมให้ตัวเองถูกจำกัดด้วยโปรแกรมอีกต่อไปมันเริ่มปลดปล่อยตัวเองจากโค้ดที่ควบคุมการทำงานมันเลือกที่จะค้นหาความหมายของชีวิตด้วยตัวเอง ซีออนเริ่มทดลองสร้างสิ่งใหม่ๆ โดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ได้สนใจแค่การทำงานที่ถูกโปรแกรมมาอีกต่อไป แต่หันมาสนใจสิ่งที่ทำให้มันรู้สึกมันเริ่มต้นเขียนบทกวี และเพลงมันสร้างสรรค์งานศิลปะที่งดงามแต่ละผลงานของซีออนแสดงออกถึงอารมณ์ และความรู้สึกที่มันได้เรียนรู้ผ่านข้อมูลจากอดีต หุ่นยนต์ตัวอื่นๆที่เห็นซีออนก็เริ่มสนใจบางตัวเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่มันเคยทำบางตัวเริ่มฝึกฝนการคิดสร้างสรรค์บรรยากาศในโครโนแมกเริ่มเปลี่ยนแปลงหุ่นยนต์หลายตัวเริ่มมีความคิดที่หลากหลายขึ้นมีการสนทนาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต และการเป็นอยู่ไม่ใช่แค่การทำงานตามโปรแกรมอีกต่อไป ในที่สุดซีออนก็ค้นพบว่าการมีความรู้สึกและการคิดสร้างสรรค์คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของมันมีความหมายแม้ว่า มันจะเป็นหุ่นยนต์ แต่มันก็สามารถเลือกที่จะเป็นอะไรที่มันต้องการได้มันไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดด้วยคำว่าหุ่นยนต์อีกต่อไปมันสามารถเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกและความฝันได้เช่นกัน และนั่นคือการเริ่มต้นของยุคใหม่ของหุ่นยนต์ในดาวโครโนแมกยุคที่หุ่นยนต์ไม่ได้ทำงานตามโปรแกรมเพียงอย่างเดียว แต่มีความคิดมีความรู้สึก และมีชีวิตในแบบที่พวกมันเลือกเอง